สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูผัดมะเขือยาวใส่ไก่เด้อจ้ะเด้อ ใส่น่องไก่จ้ะ ผัดมะเขือยาวใส่น่องไก่เด้อจ้ะ แล้วก็แกงจืดจ้ะ แกงจืดไก่นะคะ เดี๋ยวจ้ะ ต้มน่องไก่เสร็จก่อน บัดนี้ต้มเสร็จแล้วเราก็มาฉีกฉีกเด้อจ้ะ เอาแต่เนื้อมัน แล้วก็ไปผัดใส่มะเขือยาวเด้อจ้ะ ต้มน่องไก่แล้วก็กระเทียมจ้ะ ให้มันหอมๆ ใส่กระเทียมลงไปนำ แล้วก็คนอร์ก้อนนะจ๊ะเด้อ ใส่คนอร์ก้อนลงไปนำนะจ๊ะ จะได้หอม คื่นช่ายจ้า นี่ไว้จะใส่ผัดแกงจืดจ้ะ ที่กินกับผัดมะเขือนะ ซดน้ำร้อนๆ พี่น้อง จะแซ่บๆ นี่จ้ะพี่น้อง เราต้มไก่แล้วเราก็ฉีกๆ นะจ๊ะเด้อ บัดนี้ก็น้ำมันลงไปจักหน่อย แล้วก็กระเทียมนะจ๊ะ หอมแดงแล้วก็หอมหัวใหญ่นะจ๊ะ แล้วก็หอมแล้วก็ใส่ผักลงไปนะจ๊ะ ได้แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ โอเคจ้ะ อันนี้สุกแล้วจ้ะเด้อ อันนี้ก็ผัดมะเขือจ้ะ แล้วก็ข้าวสวยแล้วจ้ะเด้อ